มีผู้ถามมาว่าตัวผู้รู้นี่คืออะไรครับ สติแปลว่าการระลึกรู้การระลึกได้ และจิตก็คือตัวผู้รู้นั่นเอง แต่พุทโธแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนี่พูดรวมๆผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นพุทโธพุทธะ แต่ว่าจิตก็คือตัวผู้รู้ ซึ่งจิตนี่ นะก็แบ่งเป็นระดับ นะพวกสาวกธรรมดา เข้าถึงตัวผู้รู้ นะ แต่ตัวผู้รู้ยังมาผู้รู้ที่ยังประกอบไปด้วยกิเลส มากน้อยหนาบางผิดกัน ไม่รู้อันนี้ยังไม่ได้รู้จริงยังเป็นจิตที่ สะอาด บ้างสกปรกบ้าง ถ้าเราขัดกิเลสให้สะอาดแล้วเนี่ยถึงจิต แล้วก็เราทำด้วยศีลให้จิตเนี่ยฝึกกายวาจาเนี่ยเพื่อจะเป็นการฝึกใจเนี่ยให้อยู่ในศีลเนี่ยก็เข้าสู่จิตที่อยู่ในความคุณงามความดีแล้วทำจิตให้สงบด้วยสมาธิด้วยเกินเจริญสติ ให้อยู่ในทุกอิริยาบถเนี่ยเข้าสู่ขณิกะสมาธิ อุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิตามลำดับซึ่งเป็นการควบคุมจิตเป็นการฝึกจิต ศีลฝึกกายวาจาเนี่ยก็เป็นเพื่อที่จะฝึกจิต การที่เราสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจสำรวมอินทรีย์เนี่ย เพื่อจะได้ฝึกจิต อันนี้จิตเนี่ยมันก็ตัวผู้รู้เนี่ยก็ยังแบ่งออกเป็นความหยาบละเอียดหรือความสกปรกความ ประณีตที่ว่าสะอาดเนี่ยมันแตกต่างกัน อย่างพวกสาวกธรรมดานี่ก็ไม่มากมายนักก็เข้าถึงตัวผู้รู้นี่ได้ นะอย่าได้ยินได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้าพวกสำเร็จพระอรหันต์ได้ง่ายเลย เข้าถึงตัวผู้รู้ที่สะอาดบริสุทธิ์จิตแบ่งไว้นะ จิตธรรมดาที่ประกอบไปด้วยกิเลสกับจิตที่ถูก ชำระสาสางด้วยศีลสมาธิปัญญา วิมุตติวิมุตติญาณทัศนะแล้วจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ แล้วก็จิตมันกันมันจิตก็สกปรกและถูกควบคุมด้วยศีลถูกควบคุมด้วยสมาธิก็ยังมีการปรุงแต่งอยู่ ยังมี สมาธิอุเบกขาเอกัคตาหรือจะเข้าไปสู่อรูปฌานก็ตาม จะทำจนจิตว่างจิตอะไรมันก็ยังมีจิตยังยึดอยู่ แล้วก็จิตหลุดพ้นจริงๆจิตหลุดพ้นจริงๆเป็นสมยวิมุตติยังหลุดพ้นที่มีสมัยแล้วก็จนกระทั่งเป็นจิต คือตัวผู้รู้จิตของพระอรหันต์คือตัดละอุปทานขันธ์ทั้งห้าได้แล้วเนี่ยจิตหลุดพ้นแล้วด้วย อันนี้เป็นพระอรหันต์เป็นจิตที่บริสุทธิ์ จิตอย่างนี้เป็นจิตที่บริสุทธิ์ ถ้าบริสุทธิ์ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ก็เป็นจิตของว่าเขาเรียกว่าอนุพุทธะ คือเป็นเอตทัคคะแล้ว ถ้าสูงขึ้นไปอีกก็เป็น ของปัจเจกพุทธะ พุทธะแปลว่าผู้รู้นะแต่จิตแปลว่าตัวผู้รู้จิตเนี่ยคือตัวผู้รู้ จิตก็คือวิญญาณนั่นเองทำวิญญาณให้บริสุทธิ์ แล้วก็เข้าไปถึงคือการเข้าไปถึงตัวผู้รู้ที่บริสุทธิ์นี่ครับว่าไปเข้าไปถึงตัวพระเจ้า แต่พระเจ้าเนี่ยยังเดินทางอยู่นะยัง เป็นสมยวิมุตติเนี่ยจิตที่หลุดพ้นตรงนี้เป็นสมยวิมุตติ ยังเสื่อมได้ แต่ถ้าพอเป็นพุทธะแล้วเนี่ยอันนี้ตัดขาดแล้วด้วย พระไตรลักษณ์ เพราะนั้นผมบางทีผมเนี่ย จึงคิดว่าตัวเองเป็นผู้สร้างโลกนะเป็นผู้สร้างโลกกำหนดชะตากรรมของมนุษย์เนี่ยเป็นเรื่องของพระเจ้า ผู้ที่เข้าถึงจุดนี้จิตต้องสงบ แล้วก็ละเอียดถึงที่สุดแต่ยังไม่บริสุทธิ์ เพราะมันถ้าจะไปพบความหลุดพ้นก็หลุดพ้นที่มีสมัยยังเสื่อมได้อยู่ อย่างเช่นพระโพธิสัตว์เนี่ย ถึงจะไปนิพพานได้แต่ยังไม่ยอมไปก็เรียกว่า อาจจะให้สำเร็จพระอรหันต์ได้ง่ายถ้าเป็นทหารสาวกแต่ไม่ไป มีเมตตากรุณามุทิตาเบกขาคือเน้นไปทางพรหมวิหารอยู่ การเข้าถึงพระเจ้าก็คือการทำให้ถึงที่สุดในแต่ละฝ่ายแล้ว ถ้าเป็นพระพุทธเจ้าของเราต้องตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้าทำให้บริสุทธิ์ ขันธ์ห้านี่บริสุทธิ์ ตัดอุปทานได้ วิสุทธิขันธสันดาน ดังนั้นไอ้ตัวจิตตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยต้องสร้างบารมีมาก นะเพื่อให้เป็นพระเจ้าเป็นเทพเจ้ามาเพื่อให้เป็นพระพุทธเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เป็นพระพุทธเจ้าที่กำหนดชี้ว่าเป็นจากเจ้าเป็นเจ้าเนี่ยที่ว่าสุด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 แล้วเนี่ยจะให้เป็นพระพุทธเจ้าต้อง พบทางสายกลางตัดอุปทานขันธ์ทั้งห้าได้แล้วก็ทำให้มันบริสุทธิ์ เด็ดขาด ถึงจะเป็นพระพุทธเจ้าเป็นสัมมาสัมพุทธะ เพราะนั้นจิตเนี่ยมีความสะอาดมีความบริสุทธิ์ที่แตกต่างกันไปแต่นิพพานเนี่ยเสมอกันไม่ว่าจะเป็นสาวกอัครสาวกปัจเจกพุทธะหรือสัมมาสัมพุทธะเนี่ย นิพพานเสมอกันแต่ความบริสุทธิ์ของจิตที่สะอาดสว่างสงบเนี่ยแตกต่างกันมีกำลังที่แตกต่างกัน จิตคือตัวผู้รู้นั่นเองนะขอให้เข้าใจ ส่วนพุทธะ คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้โท สติแปลว่าการระลึกรู้ วิญญาณว่าการรับรู้ก็คือจิตนั่นเอง พอการเรารับรู้ทางวิญญาณมากๆมากๆมากๆก็มีพลังก็มันก็เห็นตัวผู้รู้